สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้เลขกระถางชุดเล็กก็เดี๋ยวไปเลยชุดใหญ่อันนี้ก็ออกแบบให้ เด็กๆปลูกเพื่อจะได้สะดวก ก็ ปลูกประเภทว่าดอกไม้ ก็ อันนี้ก็ต้นดาวกระจาย ก็มีว่าวล็อกน้ำ ไว้ได้ ก็ เอาไปรดกลางบนก็จะล็อกน้ำมาได้ประมาณนี้ก็คือไม่เป็นพ้นเที่ยวกับ ต้นดอกไม้ ก็ เดี๋ยวผมพาไปเลยจุดใหญ่นะ นี่ก็กระถางชุดใหญ่ก็คือ การผลิตให้เปิ่นๆก้าวมาเลยเพิ่มเติมได้การผลิตการประกอบมันจะมีวิดีโออยู่ในช่องของผมเดียว ก็เรื่องค่ายวิธีการผลิต ก็ให้เปิ่นๆมาเลยเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ